สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station วันนี้ก็เอฟต้นไม้มาค่ะ ซื้อต้นไม้ออนไลน์มา เป็นต้นไม้ที่ชอบมากเลยคือม่วงเทพรัตน์แต่ไม่ใช่สีม่วงนะ เป็นสีขาวค่ะ สั่งมาจากจังหวัดลำปาง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ มาเป็นแบบนี้แกะละ ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะจึ้งไหม จะเป็นยังไงบ้าง เขาทำมาอย่างนี้นะคะ แพ็คมาอย่างนี้ อึ๊บ ค่ะ แล้วก็เป็นแบบนี้ สองต้นค่ะ คู่หนึ่ง ที่บ้านมีสีม่วงอยู่แล้ว ก็เลยเอาสีนี้มานะคะ นี่ ก็เลยเอาสีขาวมาค่ะ เดี๋ยวเราลองแกะดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง น่าจะเป็นกระถางขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ ซื้อมาคู่ละสามร้อยพร้อมกับ เอ่อ ค่าส่งนะคะ ฟรีค่าส่งเนี่ย สามร้อยบาท นี่ค่ะ ม่วงเทพรัตน์สี แต่อันนี้เป็นสีขาวนะคะ ดอกจะเล็กกว่าสีม่วงนะ สีม่วงที่มีอยู่ดอกจะไม่ ไม่ขนาดนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งสิ อีกต้นหนึ่งสิเป็นยังไงบ้าง แพ็คได้ดีนะคะ ไม่ช้ำนะ เพราะว่าเคยมีท่านผู้ชมอ่ะ ที่ดูช่อง เอ่อ Sabaijung Station แล้วเขาชอบต้นม่วงเทพรัตน์นะ แล้วเขาฝากซื้อออนมา ออนไลน์มา เอ่อ สั่งซื้อออนไลน์มาแล้วมาถึงเนี่ยมันเหี่ยวอ่ะนะคะ แต่อันเนี้ยพี่สั่งไปเมื่อวัน เมื่อวันเสาร์อ่ะ แล้วก็เขาก็จัดแพ็คจัดส่งมายังไงไม่รู้อันนี้วัน วันนี้วันจันทร์นะคะ นี่วันจันทร์ กลิ่นนะคะ กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมเหมือนสีม่วงนั่นแหละนะคะ แต่ดอกเล็กกว่า ชอบนะเนี่ยชอบมากเลยอ่ะ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ นี่ ต้องดูสักนิดนึง ใครที่ชอบม่วงเทพรัตน์นะ พี่ก็ไม่กล้าซื้อนะ ม่วงเทพรัตน์ตอนแรก ตอนแรกพี่ซื้อจากวัดพระเงินน่ะ ซื้อออนไลน์ก็กลัวเหมือนกัน เพราะบังเอิญมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งอ่ะ เขาส่งรูปมาให้ดูอ่ะ มันแห้งตายเลยอ่ะ ตอนมาถึงบ้านก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้อ นี่เห็นสีเขาแปลกก็เลยซื้อมา นี้นะคะดูเขาแพ็คมาเขาใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะ เอ่อ เพื่อจะเก็บความชื้นของกระถางอะค่ะ แล้วก็ใช้พลาสติกเนี่ย พันรอบกระถางมาค่ะ มันก็เลยมีความชุ่มชื่นอยู่ในดินนะ เนี่ย นะคะ รดน้ำมาแล้วเขาก็เอาพลาสติก ห่อกระถางหนังสือพิมพ์คลุมด้านบนค่ะ ความชื้นก็เลยยังอยู่ แกะออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ สภาพ สมบูรณ์ นะคะแนนเต็มสิบก็ เท่าไหร่ดี คะแนนเต็มสิบเหรอคะ จะให้เท่าไหร่ดีเนี่ย เก้าจุดเก้าแปด นะคะ ก็คือความสมบูรณ์ของต้นเนี่ย เรียกว่ายังโอเคมากๆ เพียงแต่อาจจะมี รู้สึกขาดน้ำนิดหน่อย เหี่ยว เหี่ยวนิดหน่อย กลิ่นหอมนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อออนไลน์นะ มันบางทีแล้วแต่ร้านนะ เวลาเขาแพ็คมาให้นะคะ เออ พี่ก็ซื้อละต้นไม้ออนไลน์มาหลายครั้ง แต่อันนี้แพ็คได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับม่วงเทพรัตน์สีขาวนะคะ ที่แกะออกจากกล่องแล้วเนี่ยนะคะ ก็เอามาตั้งไว้ในที่รำไร รอเอาไว้สักห้าวัน สี่ห้าวันนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนกระถางให้กระถางเขาใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะได้ให้อยู่บ้านใหม่ ร่วมกับพี่น้องต้นอื่นๆนะคะ อยู่บ้านใหม่ร่วมกันค่ะ รอ สี่ห้าวัน สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ เราขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและมีความสุขค่ะ พบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ